สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศและดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้ากรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งนะคะว่าพบพายุโซนร้อนเกิดขึ้นค่ะทวีความรุนแรงจาก depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางพายุลูกนี้มีชื่อว่าพายุโซนร้อนเชบีค่ะข้อมูลจากเว็บไซต์ดูทิศทางพายุของต่างประเทศแสดงให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยพายุโซนร้อนเชบีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็วันที่ 1 วันที่ 2 สิงหาคมเนี่ยพายุลูกนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่เกาะไหหลำของจีนค่ะความรุนแรงนี่ก็เพิ่มขึ้นเป็น 73-83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในวันที่ 3 ความเร็วของพายุคงที่เตรียมพร้อมขึ้นฝั่งตอนบนของเวียดนามในวันที่ 4 จากนั้นเมื่อขึ้นฝั่งแล้วนะคะเป็นธรรมชาติของพายุค่ะว่าจะอ่อนกำลังลงเป็น depression ความเร็วนี่ลดลงคาดว่าเหลือที่ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นนะคะคาดว่าจะปกคลุมประเทศลาวตอนบนไทยตอนบนแน่นอนว่าภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกจะเจอกับฝนตกหนักนะคะนั่นคือช่วงปลายสัปดาห์แต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่ะบ้านเรานั้นได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักค่ะโดยเฉพาะด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีตากจันทบุรีตราดระนองและพังงานะคะมีฝนมากทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ2เมตรพี่น้องชาวเรือต้องระวังค่ะ ได้เวลาของน้องเวเทอร์แล้วนะคะวันนี้ไปฟังเสียงใสๆกับคำพยากรณ์เพื่อการเกษตรค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มและคุณผู้ชมคะพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ต้องเจอฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเกือบทุกภาคยกเว้นภาคใต้ภาคเหนือมีแดดจัดเพียงวันละ 2-5 ชั่วโมงอีสาน 3-5 ชั่วโมงภาคอื่นๆมีแดดจัดวันละ 4-5 ชั่วโมงอากาศมีความชื้นสูงภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกเกษตรกรต้องระวังเชื้อราโรคไหม้ภาคกลางอาจต้องเตรียมน้ำให้พืชไร่และไม้ผลไม้ให้เหมาะๆเกษตรกรทางใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนอาจไม่เพียงพอต้องสำรองน้ำช่วยไม่ให้ต้นชะงักด้วย
ขอบคุณมากนะคะน้องเวเทอร์คะตอนนี้เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สอดจังหวัดตากกันบ้างนะคะยังคงต้องจับตาดูค่ะเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำเมยยังคงเอ่อท่วมสูงทำให้ชาวบ้านริมแม่น้ำเดือดร้อนนะคะโดยเฉพาะตำบลท่าสายลวดวิกฤตหนักที่สุดเส้นทางเข้าหมู่บ้านหลายจุดยังมีกระแสน้ำเนี่ยตัดขาดอีกด้วยนะคะส่วนแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอปงจังหวัดพะเยาก็เริ่มสูงขึ้นหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องหลายวันมีการเตือนประชาชนริมแม่น้ำค่ะว่าให้เตรียมขนของขึ้นที่สูงกันน้ำหลากค่ะ วันพรุ่งนี้จะมีฝนกระจายทั่วประเทศนะคะไปดูกันทางภาคเหนือเลยค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งค่ะภาคกลางมีฝน60%ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งเช่นกันภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่ ตกหนักที่จันทบุรีและตราด ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝน60%ของพื้นที่นะคะ ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตร ฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากมีฝนกระจาย60%ของพื้นที่ค่ะ และภาพปิดท้ายวันนี้นะคะ คุณผู้ชมส่งกันมา สวยๆ แล้วก็บรรยากาศหลากหลายค่ะ ไปดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกนี้นะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ ผู้ส่งบอกว่าส่งมาจากแหลมพรหมเทพภูเก็ตคุณนราทัศน์ค่ะ และแสงตะวันสาดส่องนะคะที่101จากคุณชาวริตสุดท้ายยามเย็นที่อยุธยาค่ะ จากคุณวันลบ หลายจังหวัดยังเจอกับปัญหาน้ำท่วมอยู่นะคะ แล้วก็คาดว่าในช่วงปลายสัปดาห์มีฝนตกเพิ่มด้วย ยังไงต้องจับตาดูฝนฟ้าอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ห้ามพลาดเลย วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ